รับพรกันเด้อจ้า ป้าปูสิพาไหว้พระเนาะ
Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe,
สอง สาม สี่ ห้า เครียดไว้พร้อม
เครียดไว้พร้อม ลักษณะคน
ให้เราอยู่ข้างหลังกันเลย
หนึ่ง สอง
เขาสูงว่าซั่น
เราบ่ได้อยู่หน้าจักเทื่อเลยเนาะ
แม่น เราสูง
เราสูงแล้วก็พวกสูงๆ เขาสิจัดไว้ข้างหลัง เอาผู้สูงไว้อยู่ทางหน้า ผู้เตี้ยเขาก็เหลียวบ่เห็น
เออ แม่น แค่จังซั่นล่ะ ตามลำดับ
เขาให้ยืนฟ้าๆ เด้อ เห็นหมดทุกคนเด้อ บ่แม่นยืนซ้อนกันเด้อ
สาธุ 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 ดอย ไปซื้อผักมาพี่น้องเอ้ย ไปซื้อผักมานี่ ผักกั้น ผักคะน้าใบเขียวนี่จะปั่นนะคะ ปั่นให้คุณย่ายายจันทานนะคะ แล้วก็จะมีสลัด สลัดผัก อันนี้ก็สิเฮ็ดอันไข่ต้ม ผักพันไข่ แล้วอันนี้ก็สิเป็นน้ำผัก มื้อนี้ก็สิเป็นเน้นผักนี่เด้อจ้าเด้อ มื้อวานนี้ก็บ่ได้กินผัก มื้อนี้ก็เป็นเน้นผักนะคะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดให้เบิ่งเด้อวิธีการทำนะคะ นะคะ นะคะ ผักล้างเสร็จแล้วนะ สารพัดผักเด้อพี่น้องเด้อ หวานเป็นลมขมเป็นยาจ้า กายได้ อยู่บ้านก็ออกกำลังกายได้เด้อจ้า แต่ว่าระหว่างนี้เพิ่นเปิดประเทศเนาะ เฮาก็เลยออกไปสถานที่กว้างแล้วก็หม่องออกกำลังกายเนาะจ้าเนาะ ปกติก็ออกอยู่บ้านนี่ล่ะ สวดมนต์ไหว้พระออกกำลังกายนี่ เพื่อหยังรู้บ่พี่น้อง ป้าปูนี่บ่แม่นคนดีเด้อจ้าเด้อคนศรีธัญญาแฮงแฮงเครียดก็ไว อารมณ์ก็แปรปรวนแปรไปแล้วก็แปรมา ว่าแม่นสายลมว่าแม่นพายุเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้น การกายบริหารใจนี่คือการสวดมนต์ มันสิได้ผลหรือมันสิบ่ได้ผลหรือว่ามันสิอิหยังก็ตามก็เฮ็ดอย่างเดียว ถีบจักรยานคือกันออกกำลังกายยืดเหยียดคือกันผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ตามตั้งใจเฮ็ดหน้าที่เจ้าของ ผู้ใดสิโดนเขาดูหมิ่นเหยียดหยาม เข้าหมู่เข้าพวกบ่ได้เป็นศรีธัญญาเห็นแก่ตัวอิหยังเยอะแยะไปหมดก็ แล้วแต่แล้วก็สร้างเฮาก็ปฏิบัติ หน้าที่เราปฏิบัติให้ดีที่สุดนะคะอันนั้นก็เป็นปัจจัยภายนอกอย่าเอาเขามารบกวนจิตใจเจ้าของเด้อจ้ะเด้อ เว้าให้ฟังห่าผู้ใดมี อิหยังล่ะมีสิ่งเร้าภายนอกเข้ามาแล้วเฮ็ดให้ จิตใจเราหวั่นไหวน่ะแหม เราบ่ได้ว่าให้ไผเดะพี่น้องอันนี้เราว่าเราสอนตัวเราเองเด้อพี่น้องเด้อ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจตั้งอกตั้งใจเฮ็ดของเจ้าของ ออกกำลังกายแล้วแล้วป้าก็สิไปล้างถ้วยเตรียมอาหารซักผ้าตากผ้าพาคุณย่ายายจันทานข้าว ภาระป้าหลายหลายเดะบ่แม่นว่าสิย่างไปย่างมาสบายเดะส่วนมากป้าสิเฮ็ดเวียกแล้วแล้วค่อยนั่ง ถ้าชาวบ้านผ่านมาเห็นเพิ่นก็สิโอ้สบายน้อ จ้าสบายจ้าเราก็ต้องตอบเพิ่นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องสบายอยู่แล้ว แม่นบ่ เอาล่ะเอาล่ะเอาพอส่ำนี้ล่ะโดนหลายเวียกท่าอยู่ เดี๋ยวก็จะไปทำงานแล้วนะจ๊ะ ทำงานบ้านมันเป็นอิหยังที่บ่แล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดทุกมื้ออันดาอันเก่าอันเดิมหั้นล่ะ บ่แม่นเฮ็ดมื้อนี้แล้วไปอีกปีหนึ่งบ่แม่นเด้อจ้าเด้อ แต่ก็ภูมิใจที่มีงานให้ทำภูมิใจที่ได้ปฏิบัติคนที่เรารักนะคะเป็นภาระที่ภาคภูมิใจมาก โอ้ยบ่มีบุญวาสนาบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ยมีแฮง ปั่นอีกจักชั่วโมงคือสิดี <laughs> แต่ว่า นั่นล่ะไปแฮนต้องไปเฮ็ดหลายอย่างอยู่เด้อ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 ตามไปดูนะจ๊ะ ได้ยินบ่ล่ะว่าน่ะมีภาระอะไรหน้าที่อะไรก็ตั้งใจทำนะอย่างมีความสุข ป้าตามไปดูว่าจะทำอะไรต่ออีกนะคะ ป้าปูสิกินข้าวจ้า มากินข้าวโซ่พี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปป้าปูกินข้าวเลยเนาะ ทานอะไรบ้างวันนี้ ก็มี ปลาทอดเด้อจ้าเด้อกับไส้กรอกจ้า แล้วก็ แกงเขียวหวานจ้าแกงเขียวหวานจ้าปลาทอดกับแกงเขียวหวานเนาะมื้อนี้เนาะ แล้วก็จะทานผักเป็นส่วนใหญ่นะคะ ขออนุญาตรับประทาน มีสะเดานำพี่น้องสะเดา ขมมาก หวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะ โอ้แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีเรื่องสิเล่าสู่ฟัง อยู่ทางใดก็อ้อมตุ้มกันเข้ามาฟังเด้อพี่น้องเอ้ย นายยังว่านายนายนายหลาย นายแล้วก็ กินสะเดาหรือว่าแก้ช้ำใน <laughs> โอ้บ่แม่น ใบบัวบกเด้อเนาะใบบัวบกเด้อเนาะ สะเดานี่สรรพคุณหยังพี่น้อง แก้อิหยังคันเนี่ย นั่งกินผักสะเดาเล่นแก้เซ็งนี่ มันก็พากันป่วยดีแท้ รูดบักสะเดากินมื้อละกำเนาะเป็นหยังล่ะเฮา พี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าน่ะ ตอนนี้เขาปลดล็อกแล้วแม่นบ่พี่น้อง ปลดล็อกแล้วก็เลยออกไปออกกำลังกายนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันช่วงนั้นเขาล็อกดาวน์เนาะป้าก็บ่ได้ไปไสเด้ก็ถีบจักรยานสวดมนต์ไหว้พระเฮ็ดเวียกอยู่เรือนอยู่ซานนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้เพิ่นปลดล็อกเนาะป้าก็เลยออกไปจักหน่อยแหน่เขาสิว่าอยู่จั่งใดจั่งซี้นะ บัดตอนนี้ก็สิออกหน่อยลงล่ะพี่น้องป้าปูสิมาเฮ็ดคลิปออกกำลังกายในบ้านดีกว่าป้าปูคิดว่าอันที่มันเกิดประโยชน์แล้วก็ สุขภาพจิตเฮาก็ดีนำจั่งซี้นะแหมพี่น้อง บางเทื่อบางหม้องน่ะมันดีอยู่มันเป็นหม้องดีที่สุดนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่า เขาถึงบอกว่า ถ้ามันไม่ใช่พื้นที่ของเราน่ะไปอยู่จั่งใดเราก็อยู่บ่ได้พี่น้องมันสิมีเหตุมีแนวนั้นแนวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราเนาะค่ะเนาะมันสิได้สบายกายสบายใจ เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง บางมื้อเราก็อาจสิไปแหน่เพราะว่า ถ้าผู้คนบ่เห็นเราเขาก็สิลือกันซ่ากันเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะพี่น้องนะ เราก็ต้องไปลบล้างข่าวลือแม่นบ่ล่ะห่าเพิ่นเข้าใจผิดเพราะว่า อยู่มาโดนแล้วอาจสิยังฝังความทรงจำภาพเก่าๆอยู่จั่งซี้นะพี่น้องเราก็บ่ว่าให้เพิ่นดอกหวา เราก็รู้แล้วว่าอันใดเป็นใดเราก็พัฒนาปรับปรุงตัวเราเองเนาะค่ะเนาะบ่มีการเครียดการขมการต่อต้านเนาะค่ะเนาะ ทานข้าวให้อร่อยนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองและครอบครัวนะคะอันดับแรกก็ต้องตนเองและครอบครัวก่อนนะคะเนาะแต่ว่าถ้าเว้าแบบนี้มันสิกลายเป็นเห็นแก่ตัวแต่ว่าถ้าตนคุณเองยังเอาตัวบ่รอดคุณจะไปช่วยไผได้คะแม่นบ่คะ เจ้าของยังซอยเจ้าของบ่ได้สิไปซอยผู้อื่นจั่งใดถามดูซอยบ่ได้ค่ะ เจ้าของต้องเอาเจ้าของให้รอดก่อนบ่เจ็บบ่ป่วย มีเขาเอิ้นอิหยังล่ะ มี power นั่นล่ะบ่ต้อง power หลายก็ได้ซอยหน่อย ซอยหน่อยได้หน่อยซอยหลายได้หลายนั่นล่ะคือจั่งว่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปแล้วก็อยากให้เขาเห็นความดีเจ้าของเด้บัดนี้ พอไปเห็นความดีของเจ้าของบัดนี้เกลียดให้เขาเป็นเรื่องอีกคือเก่าพี่น้อง กลับมาปองร้ายกันอีกคือเก่า ป้าปูเว้าหยังนี่ <laughs> บ่เข้าใจแม่นบ่ สะเดาจ้ะสะเดา ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะไปทำงานนะคะ ป้าปูเว้าอิหยังก็จ่มไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องบ่มีหยังต้องเข้าใจดอก เข้าใจว่าฟ้าวกินข้าวฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเท่านั้นก็พอ เห็นบ่นี่สะเดา พี่น้องเอ้ยอากาศดีดีมื้อนี้ เห็นบ่นี่ผักนี่ เดี๋ยวมื้อนี้ จะปั่นน้ำผักให้คุณย่าทาน เห็นบ่นี่พี่น้อง สุดยอด หอมมาก สดชื่น พี่น้องเอ้ยสดชื่นหลายกินผักมึงดูเนี่ย ขมมาก แต่ขมแบบมันๆ สะเดาแซ่บหลายพี่น้อง แซ่บอีหลีกินแล้วทั้งขมทั้งมัน หยุดไม่ได้เลย นี่เบิ้งนี่เบิ้ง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  เห็นไหมเนี่ย เจ้าตุ้ยตุ้ยบ่พี่น้อง <laughs> มีหยังอยากแนะนำอยากตักเตือนป้าปูกะ ส่งข้อความมาเด้อจ้าเด้อ ถึงเฒ่าแล้วก็บ่แม่นว่าสิรู้จักความไปหมดทุกอย่างเด้อจ้าก็ยังต้องการคำติชมคำแนะนำ มีหยังก็ทักทายเข้ามาเด้อจ้าเด้อ ป้าปูกินข้าวแล้วเดี๋ยวป้าปูไปเฮ็ดเวียกกันเด้อเดี๋ยวพายายกินข้าวเด้อจ้าเด้อ